สองมุมมองหนึ่งความเข้าใจ ชี้ชัดทุกจุด สรุปจบทุกเรื่องราวกับ Two Points
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรุนแรงทางเพศนะคะ เป็นประเด็นที่กระทบคนทั่วโลกจริง ๆ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งเอ่อ CDC ของอเมริกา UN Women แล้วก็ WHO องค์การอนามัยโลก เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจภาพรวมผลกระทบ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือจะป้องกันเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้าง เปิดมาตัวเลขแรกก็น่าตกใจแล้วนะคะ คือข้อมูลจาก WHO กับ UN Women บอกว่า ผู้หญิงเกือบหนึ่งใน สาม ทั่วโลกเลยนะ เคยเจอความรุนแรงทางร่างกายหรือทางเพศอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้โห สูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สูงมากจริง ๆ แล้วก็เอิ่มเราต้องเข้าใจนิยามมันก่อนนะครับว่าความรุนแรงทางเพศเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทำร้ายร่างกายอย่างเดียว แต่มันคือการกระทำทางเพศอะไรก็ได้ ที่แบบไม่ได้รับความยินยอมจริง ๆ เกิดขึ้นในหลายแบบมากครับ ทั้งต่อหน้าเลย หรือแบบออนไลน์ ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ ก็มี
อ๋อค่ะ
ที่น่ากังวลนะครับ คือข้อมูลจาก CDC เนี่ยเขาชี้ว่าส่วนใหญ่เลยนะ ผู้กระทำเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่ผู้ประสบเหตุรู้จักอยู่แล้วครับ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน หรือคนในที่ทำงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัวเอง
โอ้ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะคะ สถิติอื่น ๆ ก็ย้ำเรื่องนี้อย่าง WHO กับ UN Women ก็บอกว่าผู้หญิงราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์อายุ สิบห้า ขึ้นไปทั่วโลก เคยเจอความรุนแรงจากคู่รัก หรือจากคนไม่ใช่คู่รัก
ครับ แล้วถ้าดูเฉพาะในอเมริกา ข้อมูล CDC ก็น่าห่วงไม่แพ้กัน ผู้หญิงเกินครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ผู้ชายเกือบหนึ่งใน สาม เคยเจอความรุนแรงทางเพศที่แบบมีการสัมผัสร่างกาย และที่มันสะเทือนใจมากๆ คือผู้หญิงหนึ่งในสี่นะครับ กับผู้ชายประมาณหนึ่งใน ยี่สิบหก เนี่ย เคยถูกข่มขืน หรือพยายามข่มขืน
เออแล้วตัวเลขพวกนี้จริง ๆ อาจจะน้อยกว่าความเป็นจริงด้วยใช่ไหมคะ เพราะหลายคนไม่กล้าแจ้งความ
ใช่ครับ เป็นไปได้สูงมากว่าตัวเลขจริงสูงกว่านี้เยอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หลายกรณีไม่มีการรายงานออกมา แล้วก็มีอีกประเด็นคือ บางกลุ่มเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มอื่น ๆ นะครับ อย่างเช่น ผู้หญิงหรือกลุ่มชาติพันธุ์ อันนี้ตามข้อมูล CDC หรืออย่างที่ UN Women ชี้คือ วัยรุ่นผู้หญิงมีความเสี่ยงจากความรุนแรงโดยคู่รักมากกว่าผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้หญิงพิการก็เป็นอีกกลุ่มที่เสี่ยงสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ยังไม่นับเรื่องร้ายแรงอย่าง femicide นะครับ คือการเจตนาฆ่าผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิงเพราะเพศสภาพของพวกเธอ ส่วนใหญ่ก็โดยคู่รักหรือคนในครอบครัวนี่แหละครับ UN Women ประเมินว่าเฉลี่ยแล้วไม่ถึงวันละ ร้อยสี่สิบ คนทั่วโลก
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แล้วผลกระทบที่ตามมามันคงไม่ได้หยุดแค่เรื่องบาดแผลทางร่างกายอย่างเดียวใช่ไหมคะ แม้ว่าเรื่องการบาดเจ็บ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือการท้องไม่พร้อมนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆอยู่แล้วตามข้อมูล
ถูกต้องครับ ผลกระทบทางร่างกายก็เรื่องหนึ่ง แต่ทางจิตใจนี้ก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้กันเลยครับ ทั้งเรื่องซึมเศร้า วิตกกังวล พี ที เอส ดี หรือภาวะเครียดหลังเจอเหตุการณ์รุนแรงเอ่อรวมถึงปัญหาการนอน การกิน และที่เศร้าที่สุดคือ บางทีมีความคิดอยากฆ่าตัวตายด้วยครับ
โห
นอกจากนั้น CDC ยังเจออีกว่า คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มักจะมีแนวโน้มไปทางพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นเอ่อสูบบุหรี่มากขึ้น ดื่มเหล้ามากขึ้น ใช้สารเสพติด หรือมีพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยงขึ้นตามมา
แล้วมันยังลามไปถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องด้วยใช่ไหมคะ แบบกระทบการทำงานรายได้อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ กระทบทั้งระดับบุคคลเลยคือทำงานไม่ได้ เสียรายได้ แล้วก็กระทบระดับสังคมด้วยนะครับ CDC เคยประเมินค่าใช้จ่ายตลอดชีวิตของผู้รอดชีวิตจากการข่มขืนในอเมริกาไว้ สูงถึงแสนสองหมื่นกว่าดอลลาร์เลยนะครับ ส่วนในระดับประเทศอย่างที่เวียดนาม UN Women พบว่าต้นทุนจากปัญหานี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ได้ถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ครับ แล้วมันยังเกี่ยวโยงกับความรุนแรงแบบอื่นด้วย เช่นเอ่อคนที่เคยถูกล่วงละเมิดตอนเด็กๆ เนี่ย CDC พบว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะเจอความรุนแรงในความสัมพันธ์ตอนโต และพวกวิกฤตการณ์ต่างๆ เช่น ความขัดแย้ง ภัยพิบัติ มันยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก โดยเฉพาะกับกลุ่มที่เปราะบางอยู่แล้ว และ WHO ก็ย้ำว่าเด็กที่โตมาในบ้านที่เห็นความรุนแรง ก็ได้รับผลกระทบเรื่องสุขภาพจิต ความเป็นอยู่ไปด้วยเต็มๆครับ
ฟังดูเป็นปัญหาใหญ่โครงสร้างซับซ้อนมาก แต่ว่าเอ่อทั้ง CDC และ WHO ก็ยังบอกใช่ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วความรุนแรงทางเพศป้องกันได้
ใช่ครับ ป้องกันได้ครับ นี่คือความหวังสำคัญเลย หัวใจหลักคือเราต้องเข้าใจปัจจัยเสี่ยงก่อนว่าอะไรทำให้เกิดความเสี่ยง และก็ต้องเข้าใจปัจจัยปกป้องด้วย ว่าอะไรที่จะช่วยป้องกันได้
แล้วมีแนวทางหรือกลยุทธ์อะไรบ้างคะที่พอจะทำได้
ครับ มีหลายอย่างที่ต้องทำไปพร้อม ๆ กันเลยครับ อย่าง WHO กับ UN Women เขามีกรอบการทำงานชื่อ Respect เสนอ เจ็ด กลยุทธ์หลัก ๆ เช่นเอ่อการสอนทักษะความสัมพันธ์ที่ดี การส่งเสริมพลังให้ผู้หญิง ไม่ใช่แค่เรื่องสิทธินะครับ แต่คือช่วยให้พวกเขามีอำนาจต่อรองจริง ๆ และก็ออกจากสถานการณ์เสี่ยงได้ รวมถึงการเข้าไปแก้ที่ทัศนคติ หรือบรรทัดฐานสังคมที่ไม่เท่าเทียม การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และก็การป้องกันการทารุณกรรมเด็กด้วยครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่แก้ที่ตัวบุคคล แต่ระบบต่างๆ ทั้งกฎหมายสาธารณสุขก็ต้องเข้ามาช่วยด้วย
แน่นอนครับ ระบบกฎหมายนี้สำคัญมากเลย ถึงแม้จะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่บ้าง แต่ UN Women ก็ชี้ว่ายังมีช่องว่างอยู่เยอะเหมือนกันครับ อย่างกฎหมายข่มขืนในหลาย ๆ ที่ยังไม่ได้ใช้หลักความยินยอมจริง ๆ หรือกฎหมายเรื่องคุกคามออนไลน์ที่อาจจะยังตามเทคโนโลยีไม่ทัน
อืม ค่ะ
ส่วนภาคสาธารณสุข อันนี้ WHO เน้นเลยว่ามีบทบาทสำคัญมาก คือต้องดูแลผู้ประสบเหตุแบบเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ต้องอบรมบุคลากรให้ดี ต้องช่วยคัดกรองความเสี่ยง ส่งต่อความช่วยเหลือแล้วก็รณรงค์ให้สังคมเห็นว่านี่มันเป็นปัญหาสาธารณสุขนะ แต่ก็น่าเสียดายครับที่ UN Women พบว่า ผู้ประสบเหตุจำนวนมากยังเอ่อยังลังเลที่จะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทางการอยู่ดี
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็ชัดเจนเลยนะคะว่า ความรุนแรงทางเพศนี่เป็นปัญหาที่ซับซ้อน รุนแรงแล้วก็เป็นเรื่องระดับโลกจริง ๆ มันส่งผลกระทบกว้างมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่อยากย้ำอีกทีก็คือ มันป้องกันได้ถ้าเราทุกคนช่วยกันนะคะ
ครับ และอาจจะมีคำถามสำคัญที่เราน่าจะกลับไปคิดกันต่อได้ก็คือไอ้พวกบรรทัดฐานสังคม หรือความเชื่อเรื่องเพศในชุมชนที่เราอยู่เนี่ย มันมีส่วนช่วยลด หรือบางทีอาจจะเผลอไปส่งเสริมปัญหานี้อยู่หรือเปล่า แล้วตัวเราเองในฐานะคนคนหนึ่ง จะพอเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในวงของเราได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่อาจจะกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากให้รู้ว่ามีหน่วยงานมีสายด่วนที่พร้อมช่วยเหลือเสมอ อย่างในข้อมูล CDC ก็พูดถึงองค์กร RAAIN หรืออาจจะลองหาข้อมูลหน่วยงานในไทยที่ให้ความช่วยเหลือด้านนี้โดยตรงก็ได้ค่ะ